ครับจากกรณีที่มีข่าวนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยใช้วิธีการรูปแบบใหม่ในการประทุษร้ายกับพี่น้องประชาชน คือการหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่โรงพักเชียงรายแล้วให้เหยื่อเนี่ย ติดตั้งโปรแกรม Remote Desktop หรือโปรแกรมควบคุมเครื่องระยะไกลนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เหยื่อเนี่ยคว่ำโทรศัพท์ลงนะครับเอาหน้าจอคว่ำลงแล้วก็ ทำการรีโมทเครื่องนะครับจากอีกที่หนึ่งทำให้สามารถเบิกถอนเงินกว่า 2 ล้านบาทได้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับ โปรแกรมลักษณะนี้เนี่ยเรียกว่าโปรแกรม Remote Desktop นะครับหรือภาษาไทยคือโปรแกรมควบคุมเครื่องระยะไกล ซึ่งมีอยู่หลายโปรแกรมนะครับในท้องตลาดนะครับ ซึ่ง ประโยชน์ของโปรแกรมนี้ก็ใช้ใน องค์กรนะครับที่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วก็ผู้ดูแลระบบเนี่ยอาจจะรีโมทหรือควบคุมเครื่องจากอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หรือพี่น้องประชาชนนะครับที่ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์จาก บริษัทผู้จำหน่ายแล้วเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องยกเครื่องคอมพิวเตอร์ไปที่บริษัทนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยอาจจะให้ติดตั้งโปรแกรมเหล่านี้แล้วเขาก็จะแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับท่านนะครับ อย่างไรก็ดี ควรจะต้องดูหน้าจอนะครับ เพื่อป้องกัน เจ้าหน้าที่ที่เขามารีโมทเนี่ยนะครับ เข้าถึงข้อมูลสำคัญ หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างอื่น โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบัญชีธนาคารหรือธุรกรรมทางการเงิน อย่างเช่น กรณีที่เกิดปัญหาขึ้นในครั้งนี้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ขอเรียนยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ แจ้งให้ประชาชนเนี่ยติดตั้งโปรแกรมเหล่านี้เพื่อจะควบคุมเครื่องของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีผู้หนึ่งผู้ใดอ้างในลักษณะนี้นั่นคือมิจฉาชีพครับ ขอความกรุณาแจ้งข้อมูลมาที่ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ